สวัสดีครับ Running Notebook นะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมา Unbox apexbeat Swift สีใหม่นะครับ เดี๋ยวดูสีแรกก่อนแล้วกัน ก็คือ Hyper Pink นะครับ ถ้ามองในรูปเผินๆเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันเป็นสีดำนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ดูดีๆมันคือสีม่วงนะครับ เชือกก็มีสีม่วงด้วยเรียกว่าสวยงามทีเดียวเลยนะครับ สีนี้นี่ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมรู้สึกชอบเลยนะครับ ตัวพื้นเนี่ยด้านหน้านี่ก็เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ มาดูว่ามีส่วนอะไรที่เขาปรับปรุงไปจากเดิมบ้างนะครับ อันดับแรกตรงนี้นะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะยึดติดนะครับ เนี่ยตรงนี้เราจับดูก็จะรู้เลยก็จะแก้อาการย่นนะครับ แล้วรู้สึกว่าตรงเชือกเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทียบกับสีเก่านะครับ ตัวลิ้นรองเท้าก็จะเห็นชัดเจนว่าของเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้มีการเย็บติดนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาจะเย็บติดฝั่งเดียวนะครับ ตรงส่วนเดียวสั้นๆ ตรงนี้เองนะครับ ไม่ได้เย็บยาวปื๊ดไปเลยนะครับ เย็บแค่ส่วนตรงนี้เท่านั้นเองเพื่อไม่ให้มันย่นกลับนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็คือไม่ได้เย็บนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็คือเย็บยึดติดเฉพาะตรงส่วนที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำอะไรให้มันมากเกินไปนะครับ ส่วนความยาวเชือกเนี่ยทดลองร้อย runner loop แล้วเนี่ยก็จะยาวมากกว่าเดิมนะครับ ตีไปก็ประมาณสัก สอง นิ้วได้ ซึ่งก็เพียงพอกำลังดีนะครับ เพราะของเดิมเนี่ยตอนที่ทำทบสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นอีกสัก สอง นิ้วเนี่ยผมว่ามันก็กำลังสวยเลยนะครับ เรียกว่าแก้ไขมากำลังพอดีสำหรับตัวสีใหม่ของ apexbeat Swift นะครับ สีที่สองนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นสีไหนก่อน White Green นะครับ ตรงกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเอาไว้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ White Green เดี๋ยวมาดูสี Hyper Pink คู่นี้เขาเขียนว่าอะไรพอดีเรายังไม่ได้ดูนะครับ Violet Black นะครับ อืม ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือม่วงดำนะครับ แต่ในตอนแรกเนี่ยชื่อของเขาตอนที่โฆษณาก็ Hyper Pink นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปตั้งชื่อใน Shopee ใหม่ด้วยนะครับว่าให้มันเป็นสีของมันเอง Violet Black อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูเจ้า White Green คู่นี้นะครับ ชื่อก็ตรงตัวเลยนะครับ White Green นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เหลื่อมสลับสีลงมาตรงนี้ ไล่สีเขียวลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นก็เห็นชัดๆกันนะครับ ก็คือเขียวเข้มแล้วก็เขียวอ่อนนีออนตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีสีเขียวเดิมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ก็จะเห็นชัดๆกว่านะครับ ถ้าเกิดอ่าเป็น White Green ของใหม่เนี่ย ด้านหน้านี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ซึ่งเขาทำออกมาใหม่แน่นอนนะครับ ส่วนตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เอ๊ะ ไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า สรุปมันก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันจะเป็นเขียวสะท้อนแสงสดกว่านะครับ ถ้าดูแล้วนะครับก็จะมีการเย็บติดตรงลิ้นรองเท้า เพื่อไม่ให้มันย่นนะครับ แล้วก็ปรับความยาวเชือกนะครับ แล้วก็สีสันที่สวยงาม แล้วแต่สไตล์ของเขาสำหรับสีล็อตนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยถ้าดูตามนี้แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การมี carbon plate นะครับ แล้วก็ S Power Foam ซึ่งก็ยังเป็นโฟมที่ดีที่สุดในท้องตลาดอยู่ตอนนี้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ตรง Heel Cup บุ support อะไรตรงนี้นะครับ ดูแล้วก็จะหลักๆก็จะต่างกันตรงนั้นนะครับ ก็คือสีสันแล้วก็ส่วนที่ยึดตรง ลิ้นรองเท้าแล้วก็เชือกที่ยาวขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสีต่อไป สีสุดท้ายนะครับ ในลายสีใหม่นะครับ Light Gray Black นะครับ อืม Light Gray Black แต่ที่เขาแจ้งสีออกมาตอนแรกก็เรียกว่า Total Orange นะครับ Light Gray Black อืม อันนี้ก็ White Green อันนี้ Light Gray Black เทาๆขาวๆนะครับ แล้วก็จะต่างกันตรงการไล่เฉดสี อันนี้ก็จะมีสีส้มเข้ามานะครับ แล้วก็เชือกก็จะมีสีดำขลิบตรงนี้ ทุกอย่างก็เหมือนตามที่บอกไปนะครับ ก็จะต่างกันตรงสี ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ apexbeat New Color ทั้ง สาม สีนะครับ Hyper Pink Total Orange แล้วก็ Bold นะครับ หรือว่า Violet Black White Green Light Gray Black นะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสามสีสวยๆนะครับ เพื่อนๆก็สนใจก็จับจองได้นะครับสำหรับ apexbeat Swift สีใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง Running Notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ